ก็เอาเกลือมาทา เอามาหมักเกลือ นั่นคือวิธีคิดเขาเรียกว่าสมมุติฐานการลองผิดลองถูกให้เกิดการเรียนรู้ สุดท้ายคุณครูก็จะร่วมกันกับเด็กนั้น ทดลองทำจริงโดยขั้นตอนที่ถูกต้อง แต่ถามว่าแต่ละขั้นตอนมันก็ไม่ได้ผิดนะคะ ในการที่เราจะตั้งสมมติฐาน นี่คือวิทยาศาสตร์ตัวจริงค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็นำเสนอสู่ชุดการแสดงชุดนี้ ซึ่งเด็กๆและคุณครูร่วมกันมีการวางแผนนะคะ การแสดงแต่ละชุดนั้นไม่ได้มาจากตัวเด็กเพียงอย่างเดียว เด็กๆอาจจะต้องหนึ่งคิดท่าประกอบเพลง เพลงที่ใช้เด็กๆ หรือผู้ปกครองบางครั้งผู้ปกครองมีส่วนตัดสินใจเลือกมาให้คุณครูเลยก็มีนะคะ อันนี้เป็นความน่ารักของท่านทุกๆท่านเลย โอ้โห โอ้โห เต็มเลย เดี๋ยวเราดูกันนะคะ พร้อมไหมคะนักแสดง ส่งสัญญาณมือให้คุณผู้หญิงหน่อย โอเคนะคะ เชิญค่ะ
Good morning, everybody. My name is Surakan Kamfu. Nickname is Kai. I am in kindergarten 3.5. My teacher is สมศรีจิตจันทร์ภักดี Good morning. My name is อัญพรแก้วรัก Nickname หมอนอิง พวกเราสนใจเรียนรู้เรื่องไข่กันค่ะ E G A ไข่ พวกเรามาดูกันนะคะว่ามีไข่อะไรบ้าง คุณพีเคคะไข่อะไรคะ ไข่นกกระจอกเทศค่ะ คุณไอคะไข่อะไรคะ ไข่ห่านครับ คุณก้าวก้าคะไข่อะไรคะ ไข่จระเข้ครับ พวกเรารู้ว่าไข่นำไปทำอาหารได้หลายอย่าง มีอะไรบ้างคะ คุณแสนดีค่ะ ไข่เอ็กไข่ต้ม ออมเล็ตไข่เจียว คุณชาตรีคะ ไข่เอ็กไข่ปลา ไข่ที่หนูประทับใจที่สุดคือการทำไข่พายและคุณครูมาหนูรู้สึก เปลือกไข่ก็สามารถนำมาทำศิลปะได้นะคะ This is my product. พูดถึงไข่ชักจะหิวแล้วล่ะ งั้นเราไปเข้าครัวกันดีกว่า Three.
เปิดตำราทำกับข้าวต้องมากมายรู้แต่เธอจะมาสายนัดเธอไว้ตั้งแต่เช้า หากจะกินกินคนเดียวก็ต้องเหงาเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าอยากให้เธอน่ะรีบมา ทอดปลาทูเช้าดีดีดีหรือเปล่าทำไข่เจียวไว้ต้อนรับแค่ก็เป็นไม่หนักหนา ก็คงรอแต่เธอรีบมากินกับเธอจะดีกว่าอาจจะดีที่หัวใจ เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอนั้นไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจ แล้วก็ไปไหนก็เป็นก็ดีไม่มา อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ให้ลืมกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว ขาดนิดกลัวว่าเธอจะลืมไปเดี๋ยวจะหวานก็เปลี่ยนไปรอแต่เธอให้กลับมา อยากจะลองกินอะไรก็บอกนะโทรไปถามจะดีกว่าเพื่อจะลืมไปนัดใคร เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอนั้นไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจ แล้วไปไหนก็เป็นก็ดีไม่มา อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ให้ลืมกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว เพลงก็ดีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา ฟ้าก็มีจะปูก็ดีแต่เธอจะไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจ แล้วจะเล่นกับเต้นกันนี้ไม่มา อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวว่าเขากลัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวว่าเขากลัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมารักกันในครัว
ขอชื่นชมชุดการแสดงชุดนี้นะคะ ตั้งแต่การแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมเลยแล้วก็เพลง ซึ่งเราจะเห็นว่า step ของห้องนี้จะเป็นในเรื่องการ freeze หยุดให้จังหวะนะคะ การดูไม่ลนเกินแล้วก็นุ่มๆ soft ๆนี่คือด้วยวัยของเด็กด้วย แล้วก็มากกว่าวัยก็บอกแล้วว่าโรงเรียนอุดมวิทยาของเราพัฒนามากกว่าศักยภาพที่เด็กเป็นอยู่ ดังนั้นสิ่งนี้จะซึมซับเด็กๆนะคะ คุณครูหญิงมีความเชื่อในเรื่องของการกรองและซึมซับนะคะ ชุดการแสดงชุดนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณอำพันธ์ผางเงิน คุณกนกวรรณบุญศรีและคุณธนพร